โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมในรายการ SKY WALK GAMER อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม ครับผมในเซิร์ฟเซกสินอย่างเดิมและ part สามมาแล้วครับผมสำหรับคนที่รอมานานนะครับ เบสบอลนั่นเองและแขกรับเชิญคนเดิมครับผมมา อ้าว
เป็นเตอร์เกมลืมพูดได้ไงเนี่ยโอ้โห
โอ้โหครับ ก็แปลกนะสำหรับเกมนี้ครับไปครับในเซิร์ฟนี้ครับผมฟองหมดไม่เป็นไรเลือดไม่ลดด้วย สุดยอดจริงๆอ่าไปครับอย่าไปเสียเวลากันเลยดีกว่า
อืมแจม ไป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 หาป้ายเลือก
ไป ไปเลือกป้ายที่เราเล่นเบสบอลกันคราวนี้เป็นสีอะไรดีเขาสีแล้วสีเขียวสีแดง
สีเหลือง
สีเหลืองจัดไป
สีฟ้าดีกว่าชอบสีฟ้า
ฟ้าฟ้าก็ได้ขุดดิขุดป้ายดิเอาป้ายไหน
ไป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 สาม
สามจัด เป็นสีอะไรนะ
ไปสามเหรอแมปแมป แมป
ป้ายสาม
แบบสกายไหมพี่จำสกาย เอส เค วายเหมือนเดิมสกาย
ฮะ เดี๋ยวแป๊บมึง เตอร์อยู่ไหนเนี่ย
มีสามคนในสกายอ่ะอยู่สกาย
สกาย
เอส เค วาย อ่านออกไหม
นี่ไง
ถ้าตอนป่านนี้แล้ว
ก็อยู่นี่ไงสีอะไรสีเหลืองเหรอ
สีฟ้าสีฟ้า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 
ฟ้า โอเคครับ มาเตอร์ไปขึ้นรถถังกัน ตื้อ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 
ตึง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 
ปอบ
ตึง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 
ชุบ
พี่อันต้องขึ้นแบบดิจิตอลให้ได้
อุ้ย
พี่แจมอ่อนแอว่ะ
<laughs>
นี่ดู
เตอร์มีคนอยู่สีฟ้าใครวะ
ไม่ใช่ มันเล่นแมปอื่นแต่ว่ามันเป็นล็อบบี้เดียวกันไง
อ๋อมารวมกันเลยเหรอ
มันรวมมันมาแมปอะ เจอกล่องเจอกล่องเจอกล่องเปิดไม่ได้
เหลืออีกสามสิบกว่าวิ
แน่นอนเฮ้ยเปิดได้ไม่มีของ
เหลืออีกตั้ง
พี่แจมเรามาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ
เราจะตั้งสามสิบกว่าวิระหว่างรอ
พี่ถ้าพี่จะมาหาพี่ถ้าพี่จะมาหาจะเจอเตอร์ให้ห้าสิบถูก
ตอนนี้พี่หาเลยใช่ไหม
อ่ะฮะ
อืมอยู่ไหนนะ เอ๊ะ ปึ๊บ ก็ไม่เห็นมี
เราได้ยินเสียงอะ
เหรอ เสียงอะไร
เสียงของคนเหยียบขนแกะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่าเพิ่งหมดยังหาไม่เจอ
No.
อยู่ไหนวะเนี่ย
No.
ไม่หาแล้วแหละมา
เย้ ไม่ใช่เว้ย
<laughs> โอเคเบสบอล
แบบนี้แหละเป็นแมปที่เราชอบที่สุด
ปึ๊บโอ้ย
แบบนี้มันสุดแล้ว
โอเค ตอนนี้ก็ เอ้ยหนึ่งสองสาม lucky block จงออกมา
เฮ้ยพี่ยังอย่าเล่นแต่บล็อกลักกี้บล็อกดิโอ้ย ต่อ
<laughs> ไม่เผื่อมันได้ของไง นั่นไง
เออรู้
พูดปุ๊บมาปั๊บเลยธนู
<laughs> หัวเราะแบบร้ายๆ
ไปละไม่สนละในตัวชุดเกาะ
เต้คุมฐานโหดๆอะ
เมื่อกี้ใครตกตายหรือเปล่า
เตะเตะเตะพี่พี่เราเอาเอาไปแลกชุด
ตกเลย
เพชรไปแลกชุดเกาะก่อน
แล้วก็รีบมายึดกลางพี่แตม
โอเค
เตอร์พูดแล้วต้องมานะไม่มาเตอร์ต่อยนะ
<laughs> เนี่ยว่าชุดเกาะ
ต่อยผู้ใหญ่โชว์ต่อยผู้ใหญ่โชว์
หนึ่งสองสามมันได้แค่สามเพชร
พี่แตมมายึดกลาง พูดเลยพี่แตม น้ำหนึ่งถึงสามนะพี่แตม
เต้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 ฝากนี่หน่อยอ่ะให้ไปละ
โอเคนะพี่แตมน้ำหนึ่งสามนะพี่แตม
เต้มีดาบไหมเต้ยืมคอยละคอยยืมดาบหน่อย
พี่แตมน้ำหนึ่งถึงสามพี่แตม
โอเคมึง
มา
กำลังไปเนี่ย
มาเร็วพี่แตมมันมีคนมาแล้วเนี่ย
No.
โอ๊ยอย่าตกอย่าตก
ไอพี่แตม
<laughs> อย่าตก
พี่แตมมาพี่ตกเหรอ
กำลังไม่ไม่ตก บอกว่าอย่าตก
เฮ้ยรีบมาเฮ้ย
No.
วิ่งไปแล้วเนี่ย ตื่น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 
หยุดไปนะพี่แตม
เอาเราเตอร์ไปไหน
เดี๋ยวเตอร์ไปบุกก่อนไปบุก
โอเค
เตะเอาธนูไป
โอ้ย
ไม่เอา
แต่กูให้
เอาก็ได้
โอ้ไฟแช็ก
มานี่
จะขอแลกธนูเองแล้วกัน ไฟ
ทันทะเดินทันทะเดิน
เออชุดเกราะมันมาแล้ว
ถอยไปถอยไป
เตอร์เตอร์มาเอาชุดเกราะตรงตัวพี่ได้เลยพี่ได้ชุดเกราะ
ทันทะเดิน
พี่รักชุดเกราะ
ไม่เอาพี่ดำเตอร์ไม่เอาเตอร์เป็นคนดี สีธัญญา
ปุ๊บวางวางไว้อย่างนั้น
เตอเอานี่ไป ยาวแลกดาบ อย่าแลกดาบเอานี่ไป
ดาบได้แรกไปนานแล้ว
เอานี่ไป
โอเค
เตเตอร์บุกอ่ะน่ะ
อย่าระเบิด
ฮะ
ช่างแม่ง
อย่าระเบิด
ยอมตายเพื่อชาติ
อย่าระเบิดไม่มีระเบิดเก็บ
พูดอย่างเฟี้ยว แต่ไปเหมือนกระเจียว
เอ้าตัว
พี่แอมจะบุกนะ
ตัวอยู่ไหนล่ะ
กำลังไปหาพี่แตม
เต้บุกสีอะไร
เราอยู่กลางเลยนะพี่แอมอย่าตายนะ
ยังไม่ตายเลยเนี่ย
ตายต้องปล่อยแม่ง แตก พร้อมนะไปนะ พี่เดี๋ยวจะทำเป็นไม่เดี๋ยวจะทำเป็นไม่เห็นสีแดง
สีแดงอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย
เดเดเด เดินเดินอุ้ยมัน
เตอร์เตอร์สู้กับ
ออนตอนตอนทอนทอน
เตอร์บุกก็วะ
ทอนทอนทอน แทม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 แท
อื้อ โอ้ยเอาตกตาย
ม แทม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  แทมแท
เจ็ดยิงโดนแล้ว
มแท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 
เตอร์เตอร์ยิงธนู
มสีเหลืองแต่สีเหลืองไม่มีคน
มีอยู่หนึ่งคน
มีป่าวะ
เอ้ย
มันตายไปแล้ว
สีแดงพี่ไปตีสีแดงก่อนเด้อ
ไปพร้อมเตอะ
ไม่ลองว่ะ
แทมแทแดมแทมแทม เออเดี๋ยวเลิกโว้ย
เฮ้ยตกโอ้
โว้ เดี๋ยวเลิกโว้ย
เตอร์ตกตก
โว้
โอ้โห
แทมแทแดมแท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 ม
พี่ดำอย่านะ
แวมแทแดมแทมแทม
อู้พี่เจม
แทมแทมแท
ขอก่อนขอก่อนขอก่อนไปบุกพี่ไปบุก
ม แทมแทแดมแทมแทม
อาเต้ของ
ไม่เป็นไร
แทมแทแดมแทมแทม
ของตอบแทน
เออเอามา
ทำไมตานี้มันเล่นชิวจังวะ
เออตกแปลก
เหลือสีเขียว
สบายมากครับแมตช์นี้
เขียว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 มาหยุดกลาง หยุดกลางเฮ้ย
ตายแล้วนี่ไง
โคตรเลยเว้ย สีเขียวมันไม่ต่อมา
ตัวมันกลัว
พี่ดูนะถ้าถ้าถ้าสีเขียวมันมาหาบอกอะ
โอเค
แบบเหมือนเหมือนเห็นมันง้างธนูมาหรือมันทำอะไรมาหรือมันวิ่งมาหรือมันแบบ ใส่ skin อเบะมา โคตรน่ากลัว <laughs> ตอนนี้ครับ
ยัง
รู้สึกว่า สีเขียวเขายังไม่รู้นะครับว่าพวกเรามา พึ่งเราก็ต้องไปแบบแบบไม่ให้เขารู้เหมือนกัน
แต่รู้แล้ว
ทำทะดำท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 ำ ทำทะดำทำทำเว้ย
ตาย
เสียบ
โอ้ยอย่าระเบิดนะ
โอ้ยอย่าระเบิดนะโอ้ย
อย่านะ
อย่าน่า อย่าน่า
โอเคขุดแค่นี้พอ
เตอเตอเตอเอานี่ไป
เฮ้ย
เตะมามามาดีมากเตะโอ้โหเตะ เออของดี ขับขับขับเอาใจ
โอเค เตอร์เตอร์บุกสีอะไรอยู่นี่
พี่นำพร้อมเตะเตะแรกของเรานะพี่นำพร้อมเป็นสีเขียวไหมพี่นำสีเขียวมันทางนะยิงเลย
ที่พร้อมตั้งนาน ปักหนึ่งดอก
วิ่งถึงกับวิ่งถึงกับวิ่ง
ปักหนึ่งดอกแล้ว ยอด
เชื่อถ้ามันวิ่งมา บอกว่า
ยอดไป
หาไหม
เดี๋ยวพี่ติพี่ยิงธนูขู่มันก่อน
มาพี่ดำมาพร้อมไหม
พร้อมตั้งนานแล้ว
โอ้ยใส่อย่างนี้มา
ไหน
ว้าว
<laughs>
ว้าว
ริ้ว
ว้าว ถ้ามัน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 เห็น
อือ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 เฮ้ย
พี่ยมพี่ยมตีพี่ยมตีไหมตีไหมตีไหม พี่ยมพี่ยมตายไหม
ตาย เฮ้ยแปลกๆนะนี่เตอร์เตอร์เตอร์ครับเตอร์เตอร์ตีได้ไหม
ตีแล้วเนี่ยอู
โอเค้
พี่แอม
อะ
เอานี่ไป
อะไร ไฟแช็กเหรอ
เอ้ย เฮ้ยโป๊ เฮ้ยเมื่อกี้มันใส่โป
อ้าวจบแล้วเหรอ
เออพี่แต่เมื่อกี้เมื่อกี้มันโปขึ้นมาหนูเดี๋ยวพี่มาดูในคลิปมันโปขึ้นมาแล้วมันแล้วมันแล้วมันไม่แล้วมันไม่อยากให้เรารู้แล้วว่ามันโป มันเลยมันเลยเดินลงไปแทน
เหรอ
แบบเอออุตส่าห์โปขึ้นมาแล้วเดินลงไปแบบไม่ไม่ไม่มันแบบไม่ให้เราด่า
โอ้โหแมตช์นี้ จบเร็วเกินไปเปล่าแค่แปดนาทีเองแต่ก็จบพอเถอะ
โอเคครับแค่นี้แหละครับ bye bye อย่าลืมกดไลค์นะครับหรือ
โอเค
SHARE ให้ channel พวกเราสองคนด้วยนะครับแล้วก็พูดอะไรต่อ
เบสบอลนี่เบสบอลนี่ประมาณกี่ปีกี่กี่กี่ part ดี
ไปเรื่อยๆจนกูกูจะดัง
เออเรื่อยๆเนาะ โอเคสำหรับ
พอกูดังกูจะได้ตังค์ เย่
สำหรับ part นี้ครับผมผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับสำหรับ part นี้ขอบคุณครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า
โอเคครับ บ๊ายบาย
part สี่ บ๊ายบาย
เออกดกดจบคลิปอย่างพี่ดำ
อยากกดไลค์